สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เนาะตอนเช้าๆเนาะ เวลา6 โมง 6 โมงปลายในหนึ่ง6 โมง 20 นาทีนี่ข้าเจ้ามา อยู่กรุงเทพมหานครเนาะ แถว อันนั้นน่ะพระโขนง โอ้แถวอันนั้นอ่อนนุช เนาะสามแยก อันน่ะสามแยกอัน สามแยกอ่อนนุชกับ อัน ถนนอ่อนนุชกับอัน ถนนสุขุมวิทเนาะ นี่แหละแม่นว่าเขาเจ้าก็แม่นว่า อันมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ นำกันเนาะ นี่แหละ อันนี้แม่นทางเข้าเด้อ อันทางเข้ามาอันนี้เป็นทางส่วนตัวเด้อ ส่วนตัวเข้าไป เนาะเข้าไปอัน คอนโดมิเนียมหมู่บ้านใหญ่ๆอันหนึ่งของนี่แหละเขาเจ้าก็ได้ที่อ่านให้ฟังเลยหั่นน่ะ นี่นะ อ่านให้ฟังเลยเขาเจ้าก็เคยมารีวิวครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าให้ มาได้เบิ่งตื้มอีกเนาะนี่ล่ะ นี่เห็นบ่ อันข้อความประกาศเนาะ ถนนนี้เป็นถนนส่วนบุคคลเนาะ ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของ บริษัทอ่อนนุช แลนด์จำกัดเนาะ บริษัทเนาะบริษัทจัดสร้างถนนนี้ ขึ้นเพื่อ ใช้ประโยชน์สำหรับ อันนั้นเจ้าของ ผู้พักอาศัยผู้ใช้บริการ และผู้ที่มาติดต่ออาคารโรงเรียน ห้านค้าซึ่งตั้งอยู่ในที่ดินภายในบริเวณ ที่ 77 เนาะ ได้รับสิทธิ ภาระจำยอมในการใช้ถนนนี้เท่านั้นเนาะ บุคคลภายนอก ที่เป็นผู้ใช้บริการหรือผู้มาติดต่อ กับอาคารโรงเรียนห้านค้า ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณที่ 77 กรุณาแจ้งต่อหน่วยงานและสถานที่ท่านมาติดต่อเพื่อขอบัตร เพื่อขอประทับตาเพื่อเป็นหลักฐานใน การผ่านเข้าออกถนนนี้ทุกครั้ง เนาะ ลงท้ายเป็นบริษัทอ่อนนุชแลนด์จำกัดเจ้าของถนน ภาระจำยอมเนาะ นี่แหละ อันนี้เป็นถนนปากถนนเด้อต่อไปเป็น นี่ละ ต่อไปก็แม่นจะแม่น เห็นบ่ มีคนเข้าออกมาตลอด อันนี้ถนนนี่เข้าไปทางในถนนแล้วนี่นะ เข้าไปในถนนนี่นะ ทางในทางเข้าไปนี่นะ เข้าไปแล้วก็มีเขาเจ้าสิพาเบิ่งบัดนี้นะ เด้ อย่างไปเบิ่ง มันมีถนนนี่มันก็มีสองเลนเนาะ สองเลนกว้างหั้นแหละ ให้รถเข้าออก ไปกลับได้ แล้วก็มีเลนให้แก่อันนั้นจักรยานยนต์ จักรยานเด้อ ยังไม่จักรยานยนต์ จักรยานยนต์น่ะ บ่แม่นมอเตอร์ไซค์ จักรยานซื่อๆ อันนี้ให้จักรยาน ให้รถถีบนั่นแหละเนาะ ภาษาลาวรถถีบ ถีบไปได้ เนี่ย แต่ว่าเขาเจ้าจะไปบ่ได้ เพราะเขาเจ้าต้องได้ย่างเอา คันย่างเอาต้องมาทางพี้ เห็นบ่ อันนี้ทางย่างนี่นะ ทางย่างมานี้ เห็นบ่ เห็นบ่ ย่างเข้ามา ย่างเข้ามานี่นะ ทางย่างของ ทางเดิน หรือว่าทางย่างของผู้คน นี่แม่นทางรถถีบเนาะ หรือว่าจักรยานเนาะ นี่เพิ่นก็บ่เฮ็ดบ่กว้าง เพราะว่ามันอิงตามเงื่อนไขสถานที่ความเป็นจริงเนาะ มันอาจจะขยายเติมอีกบ่ได้หั้นนะ อันนี้แม่นกกโพ กกไทร กกโพนี่นะ สาธุเนาะ เป็นอัน ชาวพุทธศาสนิกชน ก็คือพุทธศาสนาแม่นเพิ่นอันเชื่อถือที่สุด เพราะว่าเป็นอันต้นโพธิ์แห่งอันพระพุทธเจ้าเนาะ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้มา อันนะ ก็บ่แม่นต้นนี้เด้อ ต้นนี้เป็นสัญลักษณ์ซื่อๆ เพิ่นได้มาอันนะบวชแล้วมาตรัสรู้อยู่ก้องกกโพนี่แหละเนาะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งของเดใบโพธิ์ก็สีนำกันนี่แหละเนาะ ใบโพธิ์นะเนาะ นี่ สัญลักษณ์ของพุทธศาสนา อันนี้เฮาก็เบิ่งไป เห็นบ่ อันนี้จะมีผู้คนเข้าออกหมู่บ้านนี่ เพิ่นจะมีรถกอล์ฟเนาะ พอมาส่งมาหยังรับส่งตลอดเนาะ เข้าออกได้ตลอด บ่จำเป็นได้ย่าง คันผู้ใดพักอยู่นี่นะ นี่ละ หมู่บ้าน นี่ละ หมู่บ้านนี่แหละเด้อ หมู่บ้านเป็นตึกสองสามตึก สี่ห้าตึกอยู่นี่แหละ ทางหน้าพุ้นติดให้กับอันทางด่วนได้หั่นน่ะ เนาะ ติดกับทางด่วน เขาเจ้ามาแต่บ้านเนาะ แต่ตะเวนออกเฉียงเหนือมาก็สิมาบ้าน ก็แต่ผ่านทางด่วนตัวนี้แหละตลอด อยู่ทางหลังของตึกพวกนี้แหละเนาะ อันลุ่มนี่ละแม่นบ้านส่วนตัวของประชาชนเนาะหรือว่าบ้านส่วนตัวของผู้ห้างผู้มีแด่แหล้วเพิ่นเป็นพื้นฐานเด้ สืบทอดมรดกมาเด้เพิ่นก็เลยว่ามีเนาะบ้านถือว่าสวยงามเพราะว่าบ้านนี้จะมีอันของพระโขนงนี่เนาะโค้งอ้อมเด้อ้อมบ้านคือกับเกาะดอนหั่นแหละเนาะเห็นบ่โค้งอ้อมนี่โค้งอ้อมเนาะอันนี้จะเป็นตึกสร้างใหม่ๆหากก็แล้ววังต้นปีนี่แหละเพิ่นสร้างแล้วมันคล้ายๆกับอันเสาลิงคอนเสาลิงคอนบ่ของสหรัฐอเมริกาหน้ารัฐสภาบ่หยังเขาเจ้าก็บ่เคยได้ไปก็เว้าซีโบซีวีไปก็สิถูกหรือสิผิดก็ขอโทษขออภัยนี่นะนี่อันนี้เป็นตึกข้าพเจ้าอยู่นี่เด้อตึกที่ข้าพเจ้าอยู่เด้อนี่นะอันนี้เนาะต่อมาก็เป็นตึก อันนี้ตึกอยู่ฟากทางเนาะฟากทางตึกนี้แห่งสูงเพิ่งให้สูงกว่าละหากก็แล้วใหม่ๆคือกันหากก็แล้วใหม่ๆวังก่อนโควิดนี่เด้อวังก่อนโควิดนี่ 2-3 ปีไปเนาะนี่มื้อเช้าๆเดี๋ยว 6:30 คนก็ยังบ่หลายเห็นบ่นี่อันนี้ก็ตึกอีกตึกหนึงนี่นะถือว่าสูงสมควรนี่นะเอาให้ท่านผู้ชมได้ชมข้าพเจ้ามีโอกาสได้มา แล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมหั่นล่ะเนาะบ่ต่างกับอยู่อเมริกาเขาเจ้าก็ชมคือกัน เบิ่งอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะเด้อชมเชยนักร้องลาวเนาะนักร้องลาวได้ไปเปิดอันคาราวานเนาะฮ้องเพลงอยู่อันนั้นอยู่หลายอยู่สหรัฐอเมริกานี่อยู่หลายบ่อนเนาะอยู่ทวีปเพิ่นก็ไปลอสแอนเจลิสลอสแอนเจลิสแล้วมันก็ไปมินนิโซตามินนิโซตาแล้วมันก็ไปลาสเวกัสแล้วมันก็ไปเฟรสโนไปอย่างนี้แหละเด้อเฟรสโนแล้วก็ค่อยมาอันเซนดิเอโกเซนดิเอโกแล้วก็ยังค่อยมาเท็กซัสเนาะมาเท็กซัสตอนนี้ยังอยู่เท็กซัสบอกเขาเจ้าก็บ่ได้ติดตามแล้วเพราะว่าเวียกงานหลายเนาะอันนี้เล่าให้ฟังเนาะอันวัยรุ่นนักร้องลาวเนาะวัยรุ่นนักร้องลาวเพิ่นไป มีโอกาสได้ไปคาราวานก็ว่าแม่นล่ะ คาราวานหาที่เว้า ทัวร์ ฮ้องเพลงเนาะแสดงคอนเสิร์ตหั่นน่ะ อยู่สหรัฐอเมริกา ก็ถือว่าหายากสุดแหละที่ว่าจะมี เนาะจะมีอันน่ะ ทัวร์หรือว่าคาราวานทัวร์ของลาว เนาะ ของนักร้องลาวไปทัวร์อยู่อเมริกาถือว่าคันสิเว้าตามเขาเจ้าติดตามมาเป็นครั้งทำอิฐของ เด้อของสปป.ลาวล่ะที่ มีความสามารถหรือว่าคนลาวหรือว่าคนละอันนั้นเชื้อสายลาวแต่สัญชาติอเมริกาได้จัดทัวร์เนาะ จัดทัวร์คอนเสิร์ตเนาะ ให้แก่อันเชิญเอาบรรดา อันนักร้องสปป.ลาววัยรุ่นได้บ่แม่นผู้เพิ่นได้แต่ว่าวัยรุ่นเขาเจ้าก็มีฮิปฮอปฮิปแฮปนี่แหละ เนาะมาแสดงเนาะ มาแสดงน่ะอันนี้เขาเจ้าจะบ่ขอเว้า ว่าแม่นไผแด่ไผแด่เพราะว่าเขาเจ้าก็ จื้อได้บ่จื้อได้แต่บ่เว้ามันสิเป็นการโฆษณาเนาะมีแต่เว้ารวมๆ โฆษณาให้สปป.ลาวก็แม่นล่ะ อัน มี อันนักแสดงศิลปะเนาะวรรณคดี วัยหนุ่มของลาวเนาะของสปป.ลาวได้ไปแสดง เนาะทัวร์ฮ้องเพลงอยู่ สหรัฐอเมริกา เนาะพุ่นน่ะเพิ่นเริ่มไปตั้งแต่ก่อนปีใหม่ลาวพุ่นน่ะในเดือน3บ่ พุ่นน่ะเขาเจ้าก็ เนาะ ปีใหม่ลาวแต่เดือน3พุ่นเนาะ หั่นน่ะ จนเท่าเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันกลับเทื่อเพิ่นว่าสิกลับเดือน6บ่ หั่นน่ะเพิ่นทัวร์3เดือนเด้หั่นน่ะ ก็ไปถูกต้องตามกฎหมายหั่นล่ะมีวีซ่าอนุญาตจากทั้ง อันน่ะสหรัฐอเมริกาอัน กงสุลสหรัฐอเมริกาอยู่ลาวเนาะเพิ่นก็ประทับตาวีซ่าให้ อันน่ะ เนาะอันน่ะ อยู่ได้ 3-4 เดือนพุ่นล่ะหั่นน่ะทัวร์คอนเสิร์ตไปเลย อันนี้ก็เฮ็ดให้ อัน เป็น ชื่อเสียงอันหนึ่งของสปป.ลาวในด้าน การแสดงศิลปะวรรณคดีเนาะถึงที่เป็น แบบอันวัยรุ่นฮิปฮอปก็ถือว่าเฮาก็ได้อนุรักษ์ เขาเจ้าก็บ่แม่นฮิปฮอปแบบอเมริกาเด้ฮิปฮอปแบบลาวเฮานั่นแหละ รักษา อันน่ะ วัฒนธรรมของ ลาวเฮาไว้เนาะ เช่นเนาะเป่าแคนบ่ เช่นเป่าแคนบ่อิหยังนี่นะ เป่าแคนฟ้อนก็ฟ้อนแบบลาวเนาะ นาฏศิลป์ลาวหั่นน่ะ ฟ้อนแบบลาวนาฏศิลป์ลาว เนาะ ฟ้อนแบบลาวนาฏศิลป์ลาว นะ Ailao เนาะ ก็มีฮ้องเพลงแบบ คันสิว่าผสมผสานเอาหมอลำนะ ลืมบ่ได้อะ แม่น ถิ่มบ่ได้แม่นเรื่องหมอลำ เอาหมอลำมาผสมผสานใส่กับฮิปฮอปเนาะ เป็นเพลงเป็นหยังขึ้นมา โอ้ย คันสิว่าผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามก็สวยสดงดงาม อ่อนซ้อน แล้วก็ภูมิใจนำอันน่ะ นำเพิ่นเนาะ นักแสดง อันศิลปะวรรณคดีวัยหนุ่มของลาวเฮาเนาะ ผู้ที่ได้รักษาได้ฮีตคองประเพณีอันดีงาม แล้วก็วรรณคดี ศิลปะวรรณคดีอันดีงามของ สปป.ลาวเนาะ อันนี้แหละ ค่อยว่า ถือว่าแม่นน่าชมเชยอันหนึ่งเนาะ นี่นะ เอา ข้าพเจ้าก็สิยุติคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะ โชคดี โชคดี